แอดมินหนูน้อย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยอัดตอนกลางคืนประมาณ 4 ทุ่ม บัดที่นี่คลิปนี้หนูน้อยสิลงให้พ่อพ่อแม่แม่มื้ออื่นเช้าเด้อค่ะเด้อ มื้ออื่นเช้าของวันที่ 26 บัดที่นี่คลิปหน้ากะสิลงเป็นคลิปสรุป คลิปหน้าสิอัดตอนยามมื้อเช้าท่านผู้ชม ถ้าหากสิฝันกะสิเป็นคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่อยากรู้ว่าแอดมินหนูน้อยสิฝันบ่นะคะเนาะ กะรอติดตามแอดมินหนูน้อยคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าคลิปนี้แอดมินหนูน้อยอัดก่อนนอนเด้อท่านผู้ชม สิลงให้มื้ออื่นเช้าก็คือวันที่ 26 ตอนเช้าๆ เลยเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ มักชอบอย่าลืมกดติดตามไว้ท่านผู้ชม มื้อวานนี้ท่านผู้ชม มื้อวานนี้แอดมินหนูน้อยไปตลาด บ่ได้ลงคลิปให้ ที่จริงคลิปนี้แอดมินหนูน้อยสิลงให้ตั้งแต่มื้อวาน แต่ว่ามื้อวานนี้ไปซื้อของท่านผู้ชม ไปซื้อเสื้อผ้า บ่มีเสื้อผ้าใส่ ไปซื้อของท่านผู้ชม อยู่พู้นไกลๆ พู้น อยู่โรงเกลือท่านผู้ชม นวนคร บ่แม่นโรงเกลือสระแก้วเด้ท่านผู้ชม โรงเกลือนวนครนี่ บ่ไกลกันปานใดท่านผู้ชม ไปบ่าย ช่วงบ่ายท่านผู้ชม กลับมาฮอดกะค่ำนะคะเนาะ บ่ค่ำปานใด ประมาณ 5-6 โมงแลงนี่ล่ะท่านผู้ชม ก็เลยเมื่อยท่านผู้ชม บ่ได้เฮ็ดคลิปลง พ่อๆ แม่ๆ ก็ทักไลน์มา ว่าเป็นหยังคือบ่ลงเลขให้แหน่ ลาวพัฒนาคือบ่ลงให้เบิ่งแหน่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเลขเด่นก็ได้ลงไปแล้ว คลิปนั้นอัดก่อนออกไปท่านผู้ชม คลิปเลขเด่นอัดก่อนออกไป ลงให้แล้ว ตอนหัวค่ำของมื้อวานนี้เนาะค่ะเนาะ เอาบัดที่นี่ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งแอดมินหนูน้อยจับประกบคู่เด้อค่ะเด้อ ประกบคู่เลขเด่น เดินดีกับประกบคู่เลขติด เด่นเดินดีนี่สิเป็นล็อก 12 หางเด้อค่ะเด้อ เลขติดงวดนี้ได้แปดหางท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยประกบให้แปดหางเด้อค่ะเด้อ เอาบัดที่นี่ท่านผู้ชมท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มไลน์ฟรี เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ มีแนวทางเด็ดๆ ดีๆ แอดมินหนูน้อยก็สิลงให้ทางกลุ่มท่านผู้ชม บัดที่นี่มื้อนี้ท่านผู้ชม มื้อนี้แอดมินหนูน้อยได้แนวทางเลขซองลาวมาเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยสิลงให้ในกลุ่มท่านผู้ชม กลุ่มฟรี เพราะว่าเพิ่นส่งมาให้แอดมินหนูน้อยแล้วท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ เพิ่นว่าเอาลงในกลุ่มได้ บัดที่นี้เพิ่นว่าให้เขียนว่าลาวพัฒนาหวยซอง แต่ว่าท่านใดที่ถืกนำเพิ่นแล้วก็อย่าลืมค่าน้ำชากาแฟน้ำใจให้เพิ่นนำเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเลขซองนี้เพิ่นซื้อมาเด้ท่านผู้ชม เพิ่นก็ใจดีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นใจดี ให้วางในกลุ่มได้ท่านผู้ชม หากท่านใดที่ถืกแล้ว บ่รู้ละท่านผู้ชม เลขสิเข้าหรือว่าบ่เข้าก็บ่รู้ แต่ว่าถ้ามันเข้าแล้วก็อย่าลืมค่าน้ำใจน้ำชากาแฟให้เพิ่นเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าแอดมินหนูน้อยสิลงให้ในกลุ่มท่านผู้ชม เลขบ่หลายโต ลงให้ในกลุ่ม กลุ่มหนูน้อย V1 V2 แล้วก็กลุ่มหนูน้อยนำโชค มีอยู่สามกลุ่มท่านผู้ชม เข้าฟรีทุกกลุ่ม แต่ว่ากลุ่มหนูน้อย กลุ่มน้อยนำโชคนี่แอดมินบ่รับแล้วท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยเปิดแค่ให้เข้ากลุ่มหนูน้อยพารวย V1 แล้วก็หนูน้อยพารวย V2 เด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่จะเข้ากลุ่มใกล้สิเต็มแล้วเด้ท่านผู้ชม กลุ่มใกล้สิเต็ม 500 แล้วแต่ละกลุ่ม ท่านใดที่บ่ทันได้เข้าก็ฟ้าวเข้าเด้อค่ะเด้อ เข้ากลุ่มฟรีทักไลน์นะคะ ID ไลน์ NOO 1599 เท่านั้นเด้อท่านผู้ชม ทัก ID ไลน์เท่านั้นนะคะ ทักเบอร์โทรบ่เห็นแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ทักไลน์ NOO 1599 เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม บัดที่นี่สำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งแนวทางแอดมินหนูน้อยกันเลยเนาะค่ะเนาะ ล็อก 12 หางเด้อท่านผู้ชม ล็อก 12 หาง งวดที่ผ่านมาแอดมินหนูน้อยเลขเด่นหลุดเด้อค่ะเด้อ เด่น 901 จับคู่บ่มี เพราะว่าเลขเด่นหลุดท่านผู้ชม เอางวดนี้ท่านผู้ชม เลขเด่น 789 นะคะ เด่นเดินดี หากพ่อๆ แม่ๆ ท่านใดที่มีเลขเด่นเจ้าของกะเอาไปผสมกันเอาเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าแอดมินหนูน้อยจับให้ชุดเต็มก็คือ 12 หางเด้อค่ะเด้อ 12 หางท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยตัดบ่ได้ ท่านใดที่ตัดได้กะไปตัดเอาเด้อค่ะเด้อ ล็อก 12 หางนะคะ งวดนี้จับคู่ 73 74 75 76 83 84 85 6 93 94 95 96 นะคะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่มีเลขฝันเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าคลิปนี้แอดมินหนูน้อยอัดตอนกลางคืนก่อนนอนท่านผู้ชม ถ้าหากอยากจะรู้ว่าฝันหรือบ่ฝันคลิปหน้าเด้อท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้านะคะ แอดมินหนูน้อยก็บ่รู้คือกันเด้อค่ะเด้อว่าสิฝันหรือบ่ฝัน ต่อมาประกบคู่เลขติดนะคะ งวดที่ผ่านมาประกบเข้าเด้อท่านผู้ชม เด่น 9 6 3 แอดมินหนูน้อยตัด 6 ออกไหมท่านผู้ชม 6 เป็นตามาบ่ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยตัด 6 ออก เอาแต่ 9 กับ 3 เด้อท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าหากท่านใดที่มักเลข 6 เลขติดก็คือ 4 5 7 8 นะคะ แอดมินหนูน้อยตัดสินใจ ตัด 6 ออกเด้อท่านผู้ชม สูตรนี้ สูตรประกบเลขติดนี่ จับคู่แปดหางก็จะมี 94 95 97 98 34 35 37 38 35 นี่เป็นเลขฝันของมื้อวานมื้อก่อนนี่เด้อท่านผู้ชม ฝันว่าคนตายอายุ 53 ปีท่านผู้ชม มันมาตรงกับเลขล็อกนี่ท่านผู้ชม 53 ไปที่นี่ท่านผู้ชม ถ้าเลขประกบคู่เลขติดงวดนี้มานะ แอดมินว่าโตที่มันเด่นก็คือสี่หางนี่เด้อค่ะเด้อ สี่หางนี่ตัดถิ่มบ่ได้เด้อท่านผู้ชม ตามปกติแล้วถ้าทางเลขตารางนี่มาท่านผู้ชม 7 กับ 8 97 37 98 38 นี่เด้อท่านผู้ชม เลขเด่นสุดๆ เนี่ย ก็สิเป็นสี่คู่ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ พิจารณาเบิ่งท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสิวิเคราะห์ไปถืกทางบ่ ถ้าหากเลขเด่นมาเนาะค่ะเนาะ ถ้าเลขเด่นหลุดกะหลุดเด้อท่านผู้ชม กะจับคู่บ่เข้า ถ้าเลขเด่นหลุด ต่อมาก็จะเป็นชุดพิเศษเด้อท่านผู้ชม ชุดพิเศษ งวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะเด้อ ชุดพิเศษหลุดนะคะ ชุดพิเศษนี่สิพาพ่อแม่พี่น้องหลุดจักงวดท่านผู้ชม แต่ว่าตามหลักแล้วบ่เกินสองงวดเด้อท่านผู้ชม ไม่เกินสองงวดนะคะ สองสามงวดนะคะเนาะ งวดที่สามนี่ก็แม่นเข้าเด้อท่านผู้ชม หลุดไปแล้วงวดหนึ่ง งวดนี้กล้าลงทุนบ่ท่านผู้ชม ชุดพิเศษ แอดน้อยเด่น 1 2 6 7 เด่นหกหาง 12 16 17 26 27 และ 67 ชุดกัน 45 90 45 49 40 59 50 และ 90 เขียนไว้กันพลาดเด้อท่านผู้ชม เขียนไว้กันพลาด มีเลขชนกันบ่ท่านผู้ชม มันก็มีเลขชนอยู่ ถ้าหากว่า 9 เนาะค่ะเนาะ ก็สิ 94 95 94 95 ชนกันอยู่เด้ท่านผู้ชม 9 สิมาอีกอยู่บ่เหรอท่านผู้ชม เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ บัดที่นี่แอดมินหนูน้อยขีดไว้ 17 67 27 49 59 90 นะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขีดไว้ เด่น 7 กับ 9 นี่ท่านผู้ชม ถ้าหากสองสูตรนี่มันมาเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยเจาะใส่เลข 7 ชุดเด่นมันมี 7 แอดมินหนูน้อยก็เลยขีดไว้ เพราะว่าตามปกติทางเลขมันสิเป็นจังซั่นเด้ท่านผู้ชม หากท่านใดบ่มักกะผ่านเลยค่ะเด้อ บัดที่นี่ชุดกันมี 9 จับคู่นี่ก็สิมี 49 90 59 มันกะชนกันอยู่ท่านผู้ชม 94 95 94 95 ชนทั้งสามสูตรเด้อท่านผู้ชม 94 95 งวดนี้ชนทั้งสามสูตรนะคะ สูตรนี้ก็มีท่านผู้ชม แต่ว่าบ่ได้เจาะให้ 94 95 นี่ 94 95 มีชนกันทั้งสามสูตรเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินหนูน้อยบ่ได้เจาะให้ บัดที่นี่ ท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีกะทักไลน์เด้อท่านผู้ชม มื้อนี้แอดมินหนูน้อยมีแนวทางเลขหวยซองมาฝากมาต้อนท่านผู้ชม ต้อนพ่อๆ แม่ๆ ทุกท่าน เพราะว่าเพิ่นว่าให้เอามาลงกลุ่มได้ แอดมินหนูน้อยกะสิเอามาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง คือเพิ่นอนุญาตให้ลงนั่นล่ะท่านผู้ชม เลขเข้าบ่เข้าบ่รู้เด้อท่านผู้ชม แต่ว่าสถิติงวดที่แล้วของเพิ่นมันเข้าเด้ท่านผู้ชม เข้าทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่ามาฮอดเฮาบ่รู้ว่าเป็นจั่งใด แต่ว่าเป็นหวยซองเพิ่นเสียเงินเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสิเอาลงในกลุ่มให้ฟรีท่านผู้ชม ให้ฟรี แต่ว่าถ้าถืกแล้วกะอย่าลืม อย่าลืมเพิ่นท่านผู้ชม เอา สำหรับคลิปนี้กะสิมีเท่านี้ล่ะท่านผู้ชม สามสูตรเด็ดๆ ท้ายคลิปเช่นเคย แอดมินหนูน้อยฝากร้านคือเก่าเด้อค่ะเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องอุดหนุนสินค้านำแน่เด้อค่ะเด้อ อย่าซื้อแต่เลขเด้อท่านผู้ชม ฝากอุดหนุนสินค้านำแน่ สบู่กาแฟยาสีฟันนะคะ พร้อมส่งทุกวันนะคะ สบู่กุลต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาว ล้างหน้าถูตัวได้นะคะ แพ็คละ 190 บาท แล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ กล่องละ 260 บาท ยาสีฟันสมุนไพร ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากหลอดละ 190 บาท แล้วก็ยูคอลลาเจนอาหารเสริมนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ปวดตามข้อตามเข่า กระปุกละ 490 บาท บ่แพงเด้อท่านผู้ชม เพื่อสุขภาพของท่านนะคะ อย่าซื้อแต่เลขเด้อท่านผู้ชม มาอุดหนุนสินค้าไปทานนำเด้อท่านผู้ชม สบู่กาแฟยาสีฟัน แล้วก็ยูคอลลาเจนอาหารเสริม ท่านใดที่สนใจโทรสั่งเด้อค่ะเด้อ 0818623581 นะคะ โทรสั่งของเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่จะเข้ากลุ่มทักไลน์ ID NOO1599 นะคะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้โชคให้หมาน สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ